นี้มี Toyota Fortuner นะครับ ปี 2012 นะครับ น้ำยาแอร์หายเกลี้ยงเลยนะครับผม แอร์ไม่เย็น รั่วแน่นอนครับผม รั่วที่ไหนเดี๋ยวเรามาตรวจเช็คกันนะครับ ตัวนี้นะครับ รถวิ่งมา 263,088 กิโลนะครับ เรียบร้อยนะครับ รั่วนะครับผม มีกลิ่นตุยๆนะครับผม ก็เดี๋ยวจะต้องทำการตรวจเช็คตู้แอร์กันนะครับ มาดูจุดน่าต้องสงสัยก่อนนะครับผม นี่เลยนะครับรถเจาะล้างตู้มานะครับ ตอนนี้ฐานไว้เลยครับที่น้ำยาแอร์หายนะครับ นี่แหละ <laughs> ตู้คาดว่าน่าจะรั่วนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้อง ยกคอนโซลนะครับนำตู้ออกมาตรวจเช็คกันนะครับ ว้งนะครับตอนนี้เราก็ทำการยกฝาคอนโซลออกแล้วนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เสนอลูกค้าก่อนเลยนะครับถอดตู้หน้าแจ้งราคาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ ต้องเย็นนะครับบอกเลยว่าต้องเย็นฉ่ำเหมือนตอนออกป้ายแดงนะครับ ลูกค้านี่ขอแบบนั้นเลยนะเพราะว่าสมัยก่อนเคยซ่อมรถนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะ เคยนำไปซ่อมแล้วซ่อมราคาถูกก็จริงนะถูก แต่ว่า แอร์เย็นไม่ฉ่ำนะครับ ซ่อมแล้วซ่อมอีกจนขายรถทิ้งนะครับซ่อมแอร์จนขายรถทิ้งกันไปเลยนะครับผม อันนี้ก็เลยเอา Fortuner มาให้ช่างเจดีกว่านะครับผมเอามาให้ ตัวเช็คแก้ไขนะครับแพงหน่อยนะครับแต่เรารับประกัน อะไหล่2 ปีนะครับผมถ้าตู้รั่วนะ จะทำการถอดออกนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ จะนำตู้นะครับชุด Cooling Unit ทั้งหมดเนี้ยนะครับชุดตู้เนี้ยออกนะครับ แต่ก็พบว่ามีมิกกี้เมาส์นะครับเข้ามาในรถ เดี๋ยวตัวนี้อาจจำเป็นต้องได้อุดปิดช่องลมนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็นำ Cooling Unit ออกมาแล้วนะครับก็ตามที่บอกนะว่ามีหนูเข้ารถนะครับ นี่กัดจนเป็นรูแล้วนะครับผมนี่ ทะลุแล้วนะครับผม ก็จำเป็นนะครับที่จะต้องปิดช่องลมหน้ารถนะครับ ไม่งั้นมันได้พากันมาสร้างรังใน blower ลูกค้าแน่นอนนะครับเพราะตอนนี้มันกัดทะลุแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอดตู้แอร์นะครับออกมาดูว่ารั่วไหมนะครับเพราะว่า มีการเจาะมานะครับ นี่ก็เปิดฝานะครับ เราก็จะเห็นตู้แอร์นะครับผมนี่น้ำยาตกค้างอยู่นี่นะครับ ขาวนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีคราบช้ำๆนะ เห็นไหมคราบมันๆช้ำๆมีเศษถุงพลาสติก เดี๋ยวจะถอดตู้ออกไปเช็ครั่วนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปเช็ครั่วตู้นะครับผมก็คิดว่าตู้น่าจะรั่วมานานแล้วนะครับ ก็จะเห็นเลยนะ คราบน้ำมันเต็มถาดล่างเลยนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเนาะ เนี่ยครับถาดล่างน้ำมันเต็มนะ ดูออกอย่างชัดเจนนะ ทำการล้างเปลือกก่อนนะครับ แล้วก็อัดแรงดันได้มา 200 psi แล้วนะครับผม ยังไม่ไปไหนเลยนะครับนี่ ปุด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 รั่วนะครับผม ตู้หน้ารั่วแล้วนะครับผม เป็นสภาพตู้เก่าของลูกค้านะครับผมอันนี้จะเป็นตู้ใหม่นะครับ เขียนเรียบร้อยนะครับ PJ Air รถยนต์นะครับ วันที่ 24 เดือน 4 ปี 65 นะครับ รับประกัน 2 ปีนะครับ ล็อตผลิตเลยนะครับผม นี่ครับ 20 เดือน 4 22 นะครับผ่านมาแค่ 4 วันเองนะครับผม ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับตามล็อตเลยนะครับ รับประกัน 2 ปีนะครับก็ทำการมาร์กจุดเรียบร้อยเดี๋ยวจะประกอบตู้เข้าไปนะครับ นี้นะครับก็ทำการประกอบตู้ประกอบ Expansion Valve เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้จะเป็นวาล์วเก่าของทาง รถลูกค้านะครับแต่เห็นว่าวาล์วหน้าตาจะต่างกันนะครับดูบริเวณตรงนี้นะครับ เห็นไหม ตัวช่างเจใส่นะครับจะเป็นวาล์วเจนใหม่นะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ วาล์วเจนใหม่เป็นอย่างไร เย็นขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ บางคนอาจจะเข้าใจว่าแค่วาล์วนะครับวาล์วมันก็แค่ฉีดน้ำยานะครับ แต่ข้อมูลเชิงลึกนะครับ ช่างรู้กันอยู่แล้วนะครับ จัดให้หนาวๆเลย นี่เราก็ทำการประกอบนะครับคอนโซลต่างๆเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่มีการแตกหักแต่อย่างใดนะครับ ทุกอย่าง เข้าที่น็อตครบทุกตัวนะ นี่ครับ ใส่น็อตให้แล้วนะครับน็อตตัวนี้มันสลับกับน็อตด้านล่างนะครับช่างเจก็ทำการ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ เพราะรถเคยยกคอนโซลมาแล้วนะ ก็จัดการแก้ไขให้นะครับก็เดี๋ยวจะใส่กรองแอร์นะครับ แล้วก็จะไปเปลี่ยนไดเออร์นะครับ เพราะว่าชุดงานซ่อมใน Fortuner นั้นนะครับ จะมีตู้แอร์ วาล์วแล้วก็ไดเออร์นะครับ แต่การเปลี่ยนไดเออร์นั้นจะต้องไล่พวกน้ำมันคอมเพรสเซอร์ในแผงคอนเดนเซอร์ออกด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ผลัดเปลี่ยนน้ำมันคอมไปในตัวนะครับ หลังจากทำการประกอบตู้คอนโซลต่างๆเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนไดเออร์นะครับ แล้วก็ไล่น้ำมันคอมในแผงออกนะครับ ไล่ทำไมยังเจเปลี่ยนตู้ เสร็จงานไวๆก็ได้นะไม่ต้องไล่เสียเวลานะ เรามาดูกันนะครับทำไมงานช่างเจถึงมันหยุมหยิมจังนะ เราให้ดูก่อน ช่างเจเนี่ยเวลาซ่อมนะครับ บอกก่อน เรามีข้อมูลนะครับ แล้วเราก็จะดูหน้างานต่างๆจะเห็นอะไรไหมครับ ไม่เห็น <laughs> นะครับ ไม่เห็นนะครับ ให้เห็นอะไรไหมก็ไม่เห็นนะครับ น้ำมันคอมเพรสเซอร์ครับ คือท่านก็จะไม่เห็นน้ำมันคอมเพรสเซอร์เลยนะครับ น้ำมันคอมเพรสเซอร์มันหายไปเยอะมากนะครับ จะเห็นได้ว่าวาล์วเองก็ไม่มีนะครับผมแทบจะไม่มีเลยครับ แล้วบริเวณเนี่ยจะเห็นมันออกแดงๆนะครับ นี่แหละครับทำไม Fortuner เอย Vigo เอยเวลาเปลี่ยนตู้นั้น ต้องมานั่งไล่แผงไล่น้ำมันนะครับ เพื่อจะได้ประเมินน้ำมันได้นะครับ ให้ดูขาเข้านะครับ ไม่ใช่ว่าพูดไปเรื่อยนะ จะเห็นเลยเนี่ยจะออกสีแดง จะออกแดงๆนะครับ อันนี้จะออกใสนะครับ นี่เห็นไหม คนละสีอย่างชัดเจนนะครับ แล้วน้ำมันคอมเนี่ยแห้งเลยนะ เห็นไหมครับ ถ้าเปลี่ยนแค่ ตู้นะครับ มันก็ได้ชดเชยแค่ในส่วนของตู้นะครับ แต่ถ้าเรา เปลี่ยนไดเออร์ด้วย ล้างน้ำมันในแผงออกด้วย เราจะสามารถประเมินของตู้และ แผงได้นะครับ ซึ่งจะมีแนวโน้มที่ได้น้ำมันใหม่ค่อนข้างมากกว่านะครับ ดังนั้นจะลดปัญหาเรื่องคอมเพรสเซอร์มีปัญหานะครับ แน่นอนครับน้ำมันขาดแบบนี้นะครับ โอกาสที่คอมเพรสเซอร์ จะมีจังหวะที่หนืดนะครับ สูงนะครับ ซึ่งแน่นอนมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็จะเห็น ชัดเจนนะครับว่าหน้าคลัตช์แตกไป1ใบแล้วนะครับ ให้นึกถึงเครื่องดีเซลนะครับ แรงบิดมันสูงนะครับ เกิดตอนกำลังทำงานเนี่ย น้ำมันคอมมาไม่ทัน คอมเกิดการหนืด ยังไม่ล็อกนะครับ ยังไม่ติดนะครับ มีการหนืดขึ้นมา พอหน้าคลัตช์ต่อตึก คอมมันให้ตัวไม่ทัน มันหนืด มันเหนียว มันหนืด แน่นอนครับ ชุดคลัตช์ก็ต้องถูกกระทำนะครับ ถูกกระชาก มันก็แตกนะครับ บางคนอาจจะบอกว่ามันถึงอายุมันแล้ว ก็ แล้วแต่มุมมองดีกว่านะ ถ้าถึงอายุช่างเจมองว่า ชุดคอยนะครับชุดคอยมันจะเสื่อมนะครับอันนั้นเรียกว่าถึงอายุเพราะคอยแม่เหล็กมันเสื่อมแต่เนี้ยหน้าคลัตช์มันแตกนะครับผม หน้าคลัตช์มันแตกนั่นหมายความว่ามันเกิดการกระทำที่รุนแรงนะครับมันเลยแตก นี่ก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนไดเออร์กันละนะครับมาอธิบายให้รู้นะครับบางคนไม่รู้นะครับ เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับจะเอาแต่ราคาถูกอย่างเดียวไม่รู้ว่า ข้อมูลอะไรมันเป็นอะไรยังไงนะครับ เปลี่ยนตู้ก็เข้าใจว่าไอ้ตู้เหลี่ยมๆอย่างเดียวชิ้นเดียวมันไม่ใช่นะครับผมของเหล่านี้มันมีข้อมูลแล้วก็มีหลักฐานว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะเราเลยจำเป็นต้องแก้ไขแบบนั้นแบบนี้อะไรยังไงนะครับผม หลายคนอาจจะยังไม่รู้หรือว่ารู้แล้วแต่ไม่แน่ใจนะครับ ไดเออร์นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอายุการใช้งานตามสเปคที่ทางเดนโซ่นะครับมีข้อมูลไว้เห็นไหม ระยิบระยับเชียวนะครับน้ำมันค้างในแผง นะครับน้ำมันมันค้างในแผง แดงอยู่เนี่ย ตามข้อมูลนะครับเดนโซ่แจ้งว่าไดเออร์มีอายุการใช้งานที่ประมาณ 30,000 กิโลเมตรนะครับจากนั้นจะเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆนะครับ จะเปลี่ยนก่อนพังนะครับก่อนที่มันจะพังถาวรคือมันแตกนะครับ ไม่ดูดซับความชื้นนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนตามระยะ ปลอดภัยนะครับก็คือ 30,000 โลก็สุดแท้แล้วแต่ ให้ดูก่อนนะครับแดงแป๋ดำๆอยู่ด้านในนะ จะทำการถอดออกมานะครับ นี่ก็จะเป็นไดเออร์นะครับเป็น ระยิบระยับเลยนะครับ ก็เป็นการสึกหรอของคอมเพรสเซอร์นะครับเนี่ย น้ำมันค้างในแผงนะครับเพราะว่าน้ำมัน เริ่มเสื่อมสภาพนะครับเมื่อเสื่อมสภาพมันก็จะ เหนียวนะครับเป็นกาวเหนียวก็จะอุดตันในแผงนะครับค่าแรงดันจะสูงด้วย ก็ตามที่ได้แจ้งนะครับว่ามันมีการกระชากเพราะว่าค่าแรงดันสูงปุ๊บ มันก็จะตีกลับเข้าคอมนะครับแรงบิดของ พวกเครื่องดีเซลมันสูงนะครับก็เกิดการกระชากหน้าคลัตช์นะครับทำให้ เริ่มแตกนะครับนี่เศษคอมเพรสเซอร์นะครับเศษไส้ในนะครับนี่เริ่มสึกหรอนะครับ ประเก็นนะครับ นึกออกเนาะ ครับ เศษประเก็นของมันเริ่มร่อนแล้วนะครับคอมร้อนมาก อันนี้เรามาเปิดคอมนะครับเปิดด้านข้างดูนะครับก็จะเห็นเลยว่า ค่อนข้างแห้งนะค่อนข้างแห้ง ลูกสูบนะครับขาวๆนะครับ แกนน็อตนะ มีมันหน่อยๆนะครับมีเคลือบบางๆจางๆนะครับ ไม่เป็นไรนะครับมาถึงเราแล้วเดี๋ยวจัดการให้ นี่เราก็ จะใส่ไดเออร์นะครับผมตรงรุ่นนะครับตัวนี้ไดเออร์ตรงรุ่นแน่นอนนะครับ เดนโซ่นะครับ หลังจากทำการล้างไส้เสร็จแล้วนะครับ เป็นคราบน้ำมันเนาะเดี๋ยวก็ฉีดน้ำล้างก็เรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไร จะใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ทำการ vacuum เติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับแล้วก็เติมน้ำยาแอร์นะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราชั่งน้ำหนักเติมนะครับจะไม่ได้ ดูตาแมวเป็นหลักนะ อ้าวมาดูค่าการทำงานเลยนะครับอันนี้ run 100% นะครับเปิดทั้ง2ตู้เลย Low pressure อยู่ 29 psi นะครับส่วน High pressure อยู่ 195 psi นะครับ Low ต่ำ High ต่ำนะครับมาสายตาแมวนะครับ ใส่กริกนะครับ ทางร้านเราจะใช้ของตรงสเปคทุกอย่างนะครับ รับประกันตู้แอร์นะครับรับประกันอะไรที่เปลี่ยนนะครับตู้วาล์วนะครับ2 ปี เย็นไหมนะครับนี่ฝ้าเริ่มขึ้นแล้วนะครับเริ่มขึ้นกระจกแล้ว ข้างหลังก็เริ่มหม่นๆแล้วนะครับฝ้าเริ่มมาบานหลังแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูในรถกันนะครับ โอ้เย็นถึงหลังแล้วนะครับ ก่อนเข้าไปดูเราก็มาดูอุณหภูมิก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับลมส่งนะครับลมส่งอยู่ที่ 5.3 องศา อุณหภูมิที่ผมยืนอยู่คือ 35.0 นะครับก็35 องศานี่แหละนะครับ นี่ก็เทสระบบ ยังไม่ตัดนะยังเย็นได้อีกนะครับแต่เอาเท่านี้ก่อน เอาออกก่อนนะครับ เราเอาให้ดูก่อนเลยนะครับว่าเรา run 100% นะครับ ไม่มีมากักนะครับ run 100% ทุกอย่างนะครับ เรียบร้อยนะครับรถวิ่งมา 260,000 นะครับ 263,088 กิโลเมตรนะครับ อันนี้ตู้แอร์หน้ารั่วนะครับรั่วจากน่าจะเกิดจากการตกค้างของ ตัวน้ำยาในการล้างนะครับ อุณหภูมิที่ผมนั่งอยู่นะครับ 17.5 องศานะครับยิ้มแฉ่งเลยนะครับเวลา 10:55 น. run 100% นะครับข้างหลังเราก็ run 100% นะครับเนี่ยนะครับ run 100% ข้างหลังกี่องศาแล้วเอ่ยเดี๋ยวดูกัน ข้างหลังนะครับลมส่งอยู่ที่ 6.9 นะครับอุณหภูมิบริเวณเบาะอยู่ที่ 9.7 นะครับ ข้างหลังอุณหภูมิจะสูงกว่าอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ห่างกันแค่ 2 องศาเองนะครับ เพราะว่าทางหน้าอยู่ 17.5 นะครับ run 100%ทุกอย่างนะครับ test ระบบ สบายนะครับ ลูกค้าใช้งานได้แต่ตอนนี้ช่างเจหนาวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเป็นหวัดเอานะครับ ยังไงก็แนะนำให้ลูกค้าพกผ้าห่มด้วยนะครับถ้าจะเปิดสุด เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนตู้แอร์นะครับ ประกอบทุกอย่างไม่มีแตกหักนะครับ ไม่มีความเสียหายนะครับ ทุกอย่างครบนะครับ เรียบร้อยครับไงก็ฝากร้านกันด้วยนะครับผมร้าน PJ แอร์รถยนต์นะครับ อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ใครสนใจซ่อมแอร์นะครับ เติมน้ำยาแอร์ก็เรียนเชิญกันได้นะครับ ช่างเจทำคนเดียวนะครับ โปรดนัดกันนิดนึงนะครับผม ทำคนเดียวบางทีส่วนใหญ่แล้วจะเจอเคส หนักๆนะครับ จะเจอเคสที่ต้อง นั่งแก้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะใช้เวลามากกว่า ปกตินะครับ แล้วก็ทำคนเดียวมันจะช้านะครับผมยังไงก็ฝากในเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ